นิวนะคะ และนี่คือ Tanktalks ค่ะ วันนี้นะคะถือว่าได้ปลาที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีทั่วๆไปนะคะ ไม่ค่อยเห็น เวลาไปเดินดูตามร้านเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะคะ ปลาที่ว่าเนี่ยก็คือชะโดสั้นค่ะ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือ Snakehead Fish นั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะความโดดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ความที่เป็น short body ค่ะ ถือว่าเป็นปลาสั้นนะคะ แล้วก็ได้มาแบบงงๆนิดนึง ก็คือยังไม่ได้ศึกษานะคะ ก็เลยเกิดเรื่องขึ้นค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น case study นะคะ เพราะว่าน้องชะโดเนี่ยโจมตีเพื่อนร่วมตู้ ดีว่าความเสียหายไม่เยอะนะคะ ก็เลยแยกกันทันนะคะ ทีนี้เราก็เลยมาทำ research อาจจะถือว่าทำ research ช้าไปนิดนึง แต่ก็ดีกว่าไม่ทำเลยนะคะ ก็เลยมาถึงบางอ้อนะคะว่าเจ้าชะโดเนี่ยนะคะเป็นปลาที่มีความหวงถิ่นสูงนะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์ที่หวงถิ่นทั้งหลายเนี่ยจะค่อนข้างก้าวร้าวค่ะ ถ้าต้องอยู่กับใคร แล้วก็เป็นที่มาว่านะคะ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงเจ้าตัวนี้เนี่ยค่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีอ่างหรือว่าตู้ปลาที่ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะจำลองสภาพทางธรรมชาติมาให้เขาด้วยค่ะ เขาก็จะได้ไม่เครียดเกินไปนะคะ แล้วก็อยู่ได้อย่างแฮปปี้ และถ้าใครนะคะอยากจะหาเพื่อนร่วมตู้ให้เนี่ยก็น่าจะต้องเป็นปลาที่ใหญ่กว่าเท่านั้นค่ะ แล้วก็ต้องเป็นปลาสายแม่น้ำที่ค่อนข้างจะดุดันพอๆกันด้วยนะคะ ถึงจะอยู่กันได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเจ้าชะโดเนี่ยนะคะก็อยู่ในวงชาน่าค่ะ ก็ถือว่าเป็นปลาช่อนแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งปลาช่อนที่เขาฮิตๆกันเนี่ยส่วนมากที่เห็นก็คือเลี้ยงตัวเดียวทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าจะเอาให้สุขีกันทั้งตัวปลาแล้วก็ผู้เลี้ยงเนี่ยก็แนะนำว่าให้เขาอยู่ตู้เดี่ยวอยู่คนเดียวจะดีกว่าค่ะ ว่าแล้วนะคะนิวก็ขอไปเซตแท้งใหม่ให้เจ้าชะโดสั้นตัวนี้อยู่ซะหน่อยค่ะ จะต้องไปปูหินปูทรายอะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ